ออกโรงมารีวิว แนะนำหนังดี รีวิวหนังเด็ดโดย Major Cineplex เป็นเวลากว่า 5 ปี นับจากภาคแรกของ Black Panther หนังเดี่ยวซูเปอร์ฮีโร่เทพเจ้าเสือดำแห่งวาคานดาได้ผงาดบนหน้าประวัติศาสตร์ของ MCU ก็ต้องเรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์อย่างที่ไม่มีซูเปอร์ฮีโร่เรื่องไหนเทียบได้ ทั้งคำวิจารณ์และรายได้ถล่มทลาย รวมทั้งยังเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel Studios เรื่องแรก ที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รวมทั้งการเสียชีวิตของแชดวิก โบสแมน นักแสดงผู้รับบทฝ่าบาททีชาล่า ที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในปี 2020 ก็ทำให้ Black Panther 2 ตัดสินใจไม่ cast นักแสดงคนใหม่ หรือใช้ CG จำลองขึ้นมาแต่อย่างใด หนังเรื่องนี้จึงกลายมาเป็นที่คาดหวังของแฟนๆ พร้อมคำถามมากมายที่ว่า ตัวหนังจะดำเนินต่อไปอย่างไร ในวันเวลาที่ไม่มีทีชาล่าและโบสแมนอีกต่อไป และคำตอบนั้นก็ปรากฏชัดใน Black Panther Wakanda Forever
No woman, no cry. Little darling, don't shed no tears.
หนังปิดเฟส 4 ของจักรวาล MCU ที่ไรอันคูเกลอร์ผู้กำกับ เลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องราวไป เล่าเรื่องจากเหตุการณ์หลังการสวรรคตของกษัตริย์ทีชาล่า ราชินีรามอนดาต้องขึ้นนั่งบัลลังก์แทน ท่ามกลางสถานการณ์ของวาคานดาที่กำลังระส่ำระสาย รวมทั้งการรุกรานของเนมอร์ เจ้าแห่งทาโลคาน ชนเผ่าใต้น้ำที่กำลังจะยกกองทัพขึ้นมารุกรานวาคานดาทำให้เจ้าหญิงซูริ เอมบากู นายพลโอโคเย หัวหน้านักรบโดรามิลาเจ นาเกีย และเอเวอเรตต์รอส ต้องร่วมกันปกป้องวาคานดาจากอันตรายใหญ่หลวงให้ได้
And my entire family is
สำหรับภาคนี้สิ่งที่เป็นจุดเด่นคงหนีไม่พ้นการรำลึกถึงการจากไปของกษัตริย์ทีชาล่าและแชดวิก โบสแมนที่ปรากฏในฉากแรกๆของหนัง ที่อาจทำให้ใครหลายคนต้องหลั่งน้ำตา แต่ถึงกระนั้นตัวหนังก็ไม่ได้ทิ้งให้เราเศร้านาน เพราะตัวหนังพยายามเล่าเรื่องให้เรายอมรับและ move on พร้อมกับการเก็บประเด็นซับซ้อนอันเป็นจุดเด่นจากภาคแรกมาเล่า ทั้งประเด็นการเมืองจากการแย่งชิงแร่ไวเบรเนียม ประเด็นเรื่องของความศรัทธาของเหล่าบรรพชน ตื่นตากับอารยธรรมวาคานดาที่ยังมีความลับซ่อนอยู่กับความทันสมัยของวิทยาการ และเส้นเรื่องหลักคือการปกป้องวาคานดาจากการรุกรานของเนมอร์กับกองทัพทาโลคานผู้แข็งแกร่งที่ต้องการรุกรานวาคานดาด้วยเหตุผลบางอย่าง ด้วยความที่ภาคนี้ตัวละครชายหายไปเกือบหมด ตัวหนังก็เลยถูกเล่าด้วยจริตแบบสตรีนิยม ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดี เป็นหนังที่เล่าด้วยแก่นของการต่อสู้ของเหล่าผู้หญิง เพื่อปกป้องดินแดนมาตุภูมิอันเป็นที่รัก และก็ยังต้องรับมือกับการจากไปของบุคคลอันเป็นที่รัก ทำให้โทนหนังในภาคนี้มีความต่างออกไปจากภาคแรกอยู่พอสมควร แต่ถึงอย่างนั้น ตัวหนังเองก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยจังหวะแอคชั่นไล่ล่า และสงครามระหว่างชนเผ่า ที่ถือว่าทำได้สนุกและน่าตื่นเต้นเลยทีเดียว จากการปูเรื่องเกี่ยวกับที่มาของเนมอร์และเหตุผลที่ทำให้เขาต้องบุกขึ้นไปรุกรานวาคานดา ซึ่งก็ต้องบอกว่าเนมอร์คือแอนตี้ฮีโร่ที่มีความเท่ และปูมหลังของเขาเองก็น่าสนใจมากทีเดียว อาจจะไม่ได้มีมิติเหลื่อมซ้อนเท่ากับวายร้ายคิลมองเกอร์ในภาคแรก แต่เนมอร์เวลาอ่อนโยนนี่ก็หล่อเฉียว แต่เวลาดุนี่ก็อำมหิตเหมือนกัน ส่วนกองทัพทาโลคานนี่ก็มาแบบจังหวะสยองขวัญที่ถือว่าน่ากลัวใช่เล่น
Water Empire. Yes, but these people are dangerous.
แม้ว่าตัวหนังจะยาวมากถึง 161 นาที อาจจะมีการเล่าเรื่อง ตัดต่อ บางฉากที่ไม่ไหลลื่นบ้าง แต่ก็ต้องถือว่าตัวหนังเล่าแบบค่อยเป็นค่อยไปออกมาได้น่าสนใจ และยังน่าตื่นเต้นไม่แพ้ภาคแรก เป็นหนังฮีโร่ที่อาจไม่ได้เน้นแอคชั่นดุเดือด หรืออัดเซอร์ไพรส์จุกๆ แต่ก็เป็นหนังฮีโร่ที่อบอวลด้วยบรรยากาศแห่งความอาลัย เติมความหวังและทิศทางใหม่ๆ ให้กับเรื่องราวของ Black Panther ได้อย่างทรงพลัง แผ่วเบา และเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง และวันนี้เราก็ได้มีโอกาสสอบถามผู้ที่มาชมในรอบพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้กันด้วย ลองไปดูกันสิครับว่า พวกเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้าง
ดูหนัง Black Panther ครั้งที่สองเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับคือ ตั้งใจอยากมาดูอีกรอบอยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าอยากดูรายละเอียด detail อะไรเงี้ยเพราะว่าคราวที่แล้วที่ไปดูในโรงที่อเมริกาครับก็ feel เป็นครั้งแรกใช่ไหมแต่ครั้งนี้เหมือนมาเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า ขนาดดูแล้วอ่ะตอนฉากเศร้ายังรู้สึกแบบ เหมือนถูกขยี้อีกรอบหนึ่งอ่ะ
ความรู้สึกเหรอ อันนี้ความเอาตรงๆนะ คือพี่เนี่ย ความรู้สึกคือชอบมากกว่าภาคแรก คือเรารู้สึกว่าอารมณ์ของหนังภาคเนี้ยมันมีความเป็นแบบดราม่า มันเป็นหนังแบบ อารมณ์ของผู้หญิงอะทั้งแบบน้องสาวแม่เมีย คือเราเลยรู้สึกว่ามันละเอียดอ่อนไง
ต้องบอกว่าผิดคาดจากที่เรารู้มาบุคคลปริศนา ฉากปริศนาโผล่ขึ้นมาเยอะมาก นั่งดูขนลุกนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยตื่นเต้น สนุกครับแน่นอน
เป็นเนื้อหาที่หนักหน่วงมากๆนะครับ ถ้าใครที่เคยดูภาคแรกไปแล้วนะครับ ภาค2เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องหลายเรื่องมาก ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ deep ลงไปเรื่อย
เหมือนเขาบิวอยากให้คนดูอะรู้สึกไปกับช่วงเวลาที่กษัตริย์ทีชาร่านั้นไม่อยู่
หลาย ๆ คนอาจจะเดาแบบ มันอาจจะไปทางที่คุณคิดไว้ แต่มันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ต้องมาลองดู
เขาทำให้เรานึกถึงคนที่จากไปได้แบบได้อย่างดี แล้วเขาก็ให้เกียรติได้อย่างแบบเต็มที่
ตัวละครที่ผมชอบเป็นพิเศษใช่ไหมครับไอรอนฮาร์ทนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นเด็กที่เก่งนะ
ครับผมก็ชอบไอรอนฮาร์ทนี่
ถ้าเป็นก็อาจจะเป็นเนมอร์ครับ เพราะว่าพลังโกงมาก พลังเทพมากครับ
ชอบชูรีฮะจริงๆถ้าชอบที่สุดคือในการแสดงคือคุณแม่
จากคะแนนเต็ม 10 ใช่ไหมครับ ขอให้สักประมาณ 7 แล้วกันครับ
ให้ประมาณ 7.5
9 เต็ม 10 ถึง 10 เต็ม 10อะครับ
ของผม 9 เลยฮะ
9.5 แล้วกัน
ผมให้ 10 เลยครับผม
ผมให้ 9.5 เลย
เต็มล้านเลยครับผม
ก็คงให้ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ มันเป็นการเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ก้าวต่อไปน่าจะเป็นสิ่งที่โอเคสำหรับ Black Panther ในครั้งต่อไปนะคะ
ก่อนจะจากกันไป ใครที่ดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหน หรือใครที่ยังไม่ดู คิดว่าใครจะเป็น Black Panther คนต่อไป มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอได้รับความขอบคุณจาก beartai BUZZ